สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบอล Car2Day กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Toyota Alive Park บางนานะครับ วันนี้เราจะพามาชมนี่เลย All New Hilux Champ นะครับ ซึ่งวันนี้ที่จอดอยู่ที่เนี่ยมีมากมายหลายแบบมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันทีละคันเลย ตั้งแต่รุ่นที่เป็นตัวกระบะนะครับ ไปถึงรุ่นที่ตกแต่งซึ่งเป็นรถสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ รวมไปถึงรถที่ทำเป็นเครนนะครับอยู่ด้านนอก เดี๋ยวเราพาไปดูกันทีละคันเลยนะครับว่าไอ้เจ้ากระบะเลโก้นะครับที่เราเคยลงไปในเว็บไซต์หลายรอบแล้วไม่ว่าจะเป็น spy shot เอ้ยไม่ว่าจะเป็นตัวจริงที่หลุดวิ่ง TC เอ้ยนะครับวันนี้เราเจอตัวจริงแล้วมาดูกัน อันนี้ก็คือรุ่น Standard นะครับหรือรุ่น base ของเจ้า Hilux Champ นะครับก็จะมีความเป็นกระบะหัวเดี่ยวนะครับก็มีดีไซน์ที่แบบว่าเท่นะครับดุดันมากๆเนี่ยไฟหน้าเป็นแบบแปดเหลี่ยมนะครับด้านในเป็นไฟแบบตัวฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวเป็นสีเหลืองกระจังหน้าและกันชนหน้าเนี่ยเป็นแบบชิ้นเดียวกันเลยเป็นแบบพลาสติกแล้วก็มีช่องระบายอากาศเยอะแยะไปหมดเลยนะครับรวมไปถึงชายด้านล่างมีการทำเป็น built-in การ์ดกันกระแทกมาให้เท่มากๆนะครับส่วนฝากระโปรงเนี่ยก็มีดีไซน์ที่เป็นแบบว่าเฮ้ยมันดูทำให้ดูมีมิติมีการไม่ใช่แบบเรียบๆนะครับมีการเว้าตรงนี้ให้แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีการสร้างให้เป็น curve นะครับเป็นการไหลเวียนของอากาศนะครับได้ดีนะครับแล้วก็ด้านข้างเป็นกระจกมองข้างพลาสติกแล้วกับพวกขอบกันชนต่างๆแล้วก็ขอบซุ้มล้อต่างๆนะครับมือเปิดพลาสติกนะครับคันนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดามาพร้อมกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็เบรกมือเป็นแบบธรรมดาแล้วก็ดีไซน์ด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะครับแต่ว่ามีการปั๊มตาโตโยต้าตรงนี้นะตรงนี้เป็นช่องเก็บของธรรมดาแอร์เป็นแบบเปิดปิดนะครับธรรมดานะครับด้านบนก็เหมือนกันเลยเป็นผ้าสีขาวนี่คือ standard ของมันเลยนะซื้อมาเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นกระบะซึ่งเราสามารถเปิดลงได้ ด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆนะครับเราสามารถเปิดได้หมดเลย นี่เปิดได้รอบด้านนะครับเป็นกระบะเหล็กธรรมดาเลยนี่คือพอเปิดทั้งหมดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือรุ่น standard เลยที่เวลาเรา ซื้อมาถ้ายังไม่ได้ตกแต่งนะครับซึ่งรุ่นที่มันตกแต่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อหลังจากเราดูคันนี้กันเสร็จสำหรับรุ่น base คันนี้นะครับจะใช้เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเทอร์โบนะครับแต่ราคานะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันในวันที่ 27 นะครับวันนี้ก็ชมตัวรถพร้อมสเปคคร่าวๆกันไปก่อนว่าเจ้า Hilux Champ คันนี้สามารถเอาไปปรับแต่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่คันที่เด่นที่สุดในนี้เลยนะครับก็คือคันสีเหลืองคันนี้นะครับคันนี้ก็คือรถซึ่งทำเป็นรถ pet shop นะครับจะเห็นว่าสีสันเนี่ยมีการ wrap สีเหลืองนะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นที่เราเห็นข้างนอกนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ LED แล้วตรงกลางเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตรงกระจังหน้านี่จะมีคาดสีตรงนี้เมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือเป็นวัสดุพลาสติกทั้งหมดไฟเลี้ยวก็จะเท่ขึ้นมาหน่อยเป็นแบบสีเหลืองๆเข้มๆนะครับตัดกับตัวไฟ daytime ตรงนี้นะครับนอกนั้นรูปทรงเป็นล้อ 14 นิ้วนะครับพร้อมยางโยโกก็ไปเปลี่ยนล้อแม็กให้มันเท่ๆก็ได้เสาอากาศก็ยังมีเหมือนกันนะครับคันนี้ wrap สีเหลืองแล้วก็มี Pet Spa ตรงนี้ติดสติกเกอร์ซึ่งก็เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังเนี่ยน่าจะมีการทำเป็นแบบว่าอาบน้ำตัดขนอยู่ด้านหลังนะครับด้านในมาดูด้านในก่อนเข้ามาภายในคันนี้นะครับก็จะเห็นถึงความแตกต่างก็จะเห็นว่านี่เลยจะมีการเล่นช่องแอร์เนี่ยเป็นพลาสติกสีส้มนะครับรวมไปถึงตรงแถบด้านข้างนี้เป็นสีส้มเหมือนกันแล้วก็หน้าจอคันนี้ติดแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีหน้าจอเนี่ย ODO อยู่ด้านล่างนะครับมาตรวัดความเร็วนะครับเกจวัดน้ำมันแล้วก็พวกไฟต่างๆมี oil temp ต่างๆตำแหน่งเกียร์มีอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วไฟโชว์ engine อยู่ฝั่งซ้ายนะครับที่บังแดด มีให้ฝั่งเดียวนะ บานใหญ่เลยแต่ว่ามีให้แค่ฝั่งเดียวแล้วก็ฝั่งนี้ไม่มี แต่ว่าติดเพิ่มได้ มีตัวน็อตอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเปิดปิดแบบธรรมดาตัวเบาะเหมือนกันนะครับตัวเบาะเหมือนกันเลยภายในก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูที่เขาตกแต่งเพิ่มด้านหลังดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังของเจ้ารถ Pet Shop คันนี้นะครับหรือว่า Pet Spa Mobile Grooming คันนี้นะครับ ก็จะมีบันไดนี่แยกมานะขึ้นมาก็จะเป็นแบบ ตัวนี้ก็จะมีเหมือน ยื่นออกมาเปิดแล้วยื่นออกมาให้เป็นที่ยืนนะครับ ต่อออกมามีแผงสำหรับขายอุปกรณ์ต่างๆ นะครับแขวนขายอาหารเอ้ย นะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ของเล่นของสัตว์เลี้ยงก็เป็น shelf ตรงนี้1อันเอามาแขวนไว้นะครับเข้าไปด้านในมาดูด้านในนะครับก็จะมีที่สำหรับอาบน้ำแอร์ให้น้องหมาน้องแมวด้วยด้านบนเป็นไฟ LED ตรงนี้สำหรับตัดขนนะมีเบรกเกอร์มีเปิดปิดไฟนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นกรงสำหรับใส่น้องหมานะครับก็เอามาวางจัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับแม้กระทั่งพรมยังเป็นรูปน้องหมาเลยนะครับตรงนี้เราก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้แต่ว่าโครงสร้างเหล่านี้ออกแบบมาสำหรับเพชรครับซึ่งรายละเอียดก็ทำผนังตู้ซึ่งเป็นแบบ sandwich panel นะครับก็มีความแข็งแรงน้ำหนักเบานะครับโครงสร้างตู้เนี่ยเป็นแบบอลูมิเนียม extrusion นะครับติดตั้งบาน display อะคริลิกบานใหญ่นะฝั่งซ้ายนะครับพร้อมกันศาสตร์แล้วก็บานเลื่อนฝั่งขวาบานประตูท้ายเนี่ยเป็นแบบปีกนกพร้อมเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับระเบียงเนี่ยมีขนาด 1,300 คูณ 1,200 มิลลิเมตรนะครับพร้อมราวกันตกมีการติดตั้งช่องเก็บราวกันตกนะครับก็คือตัวนี้ไว้ใต้ชัสซีด้วยเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็เรียบร้อยเวลาจัดเก็บนะครับนอกจากนี้เรายังติดตั้งระบบไฟ Consumer Unit แบบกันช็อตนะครับพร้อม Power Plug 220 โวลต์มีเครื่องปรับอากาศมีระบบปั๊มน้ำมีไฟ LED 2 ดวงที่ระเบียง 2 ดวงแล้วก็มีเต้ารับไฟให้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับก็เป็น Toyota Hilux Champ ซึ่งมาทำเป็นรถคาร์โก้รถเครนนะครับซึ่งคันนี้เป็นคันเดียวเลยที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตรนะครับเกียร์อัตโนมัติซึ่งก็เป็นช่วงล้อสั้นเนาะคันอื่นก็จะเป็นช่วงล้อยาวนะโอเคสำหรับล้อกระทะนี่นะครับก็จะให้มาเป็นล้อขนาด 14 นิ้วหน้าตาก็จะเป็น pattern เดียวกันเลยนะครับด้านหน้าก็จะเหมือนกับตัว Hilux Champ ทุกๆรุ่นนะครับกระจกมองข้างเป็นพลาสติกนะครับเป็นแบบเดียวกับตัวซุ้มล้อแล้วก็กันชนหน้านะครับล้อมกรอบตรงนี้เป็นพลาสติกเหมือนกันหมดรวมไปถึงกระจังหน้าที่มีโลโก้โตโยต้าตรงนี้นะครับเท่มากๆนะครับจะสังเกตว่ามีช่องระบายอากาศตรงนี้รวมไปถึงรูที่เขาเจาะช่องแบบนี้เท่มากๆไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ multi-reflector นะครับไฟเลี้ยวก็เหมือนกันมีเสาอากาศแบบย้อนยุคและที่เก๋ๆเก๋ๆเลยคือนี่ มือเปิดอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็มีชุดเครนตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นชุดกระบะตัวเดิมก็สามารถยกของได้อย่างที่เห็นนี่เลยด้านหลังเนี่ยเป็นโลโก้เป็นกระบะท้ายเรียบๆแล้วก็มีติดสติกเกอร์คำว่าโตโยต้าไฟท้ายก็เป็นแบบห้อยๆเลยแบบเรโทรมากๆนะครับช่วงล่างก็เป็นพื้นฐานเดียวกันกับตัว Hilux Revo นะซึ่งตัวนี้ก็คือตัวที่เป็น Hilux Champ สำหรับที่ทำมาเป็นเครนนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันภายในห้องโดยสารก็จะโดดเด่นซึ่งมีความเป็นเหลี่ยมสันมากๆเลยแล้วก็เป็นวัสดุพลาสติกเฮ้ยก็ดูแบบเท่ดีนะดูเหมือนแบบ robot นิดนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของก็จะไม่มีหน้าจอนะครับช่องแอร์เป็นทรงกลมนะครับส่วนตัวเปิดปิดนี่แอร์ก็จะมีอยู่2ช่องแค่นั้นเอง มีตัวนี้ให้ power outlet ไว้สำหรับเสียบตรงนี้นะครับนอกนั้นก็สามารถเอาไปใส่สวิตช์ต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติช่องเก็บของซึ่งไม่ได้ลึกมากนะครับเบรกมือเป็นแบบเบรกมือธรรมดามีช่องวางแก้วพวงมาลัยเป็นแบบพื้นๆเลยไม่ได้มี multifunction อะไรก็อันนี้ใช้งานจริงๆนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นกระจกมองหลังแบบธรรมดาตัวเบาะเนี่ยเป็นตัวเบาะแบบเรียบๆเลยหัวเดี่ยวๆสูงขึ้นมานะครับสามารถปรับ พับลงมาได้แบบนี้เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ นี่ก็คือภายในของรถกระบะเจ้า Hilux Champ นะครับ ซึ่งเอามาดัดแปลงเป็นรถเครน
ซึ่งทั้งหมดทุกคันนะครับของเจ้า All New Hilux Champ นะครับก็จะมีระบบความปลอดภัยมาตรฐานมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนิรภัยแบบ GOA เข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดนะครับ 2 ตำแหน่ง พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นอกจากนั้นก็ยังมีระบบเบรก ABS และระบบ EBD มาให้ด้วย สุดท้ายก็คือถุงลมนิรภัยนะครับ มีถุงลมนิรภัยมาให้ 2 ตำแหน่ง
โอเคครับ และนี่ก็คือ Toyota Hilux Champ รุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งนำมาตกแต่งได้ตามรูปแบบที่คุณต้องการเลย แล้วรถเนี่ยตัวรถเนี่ยจะเปิดตัวและเปิดราคาจริงในวันที่ 27 นะครับ วันนี้ก็ชมหลากหลายรุ่นกันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ